เอาละครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้พอดีมีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่า บางตัวเนี่ยไม่ได้อยากเล่นไม่ได้ชอบเล่นนะครับ ก็จำเป็นต้องอัพ ทุกตัวหรือเปล่า มันมีผลอะไรไหมกับ ID ของเรานะครับจริงๆผมก็ยังไม่ได้อัพทุกตัวนะ ก็ยังมีบางตัวที่แบบยังปล่อยว่างๆไว้อยู่ ทาชิมิเนี่ยอย่างอีวานคอฟแครอทเนี่ยผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับ คำถามก็คือถ้าผมไม่ได้อยากเล่น ยกตัวอย่างแล้วกันถ้าผมไม่ได้อยากเล่นทาชิงิเนี่ย ผมต้องอัพไหม คือถ้าไม่อัพเนี่ยมีผลกับ ID อะไรไหม หรือ stat ตัวละครอื่นมันจะน้อยไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ อันดับแรกวิธีดูนะครับ ให้เรากด เข้าไปดูในตัวละครก่อนก็คือเหมือนกดเข้าไปจะเล่นนะครับ ผมก็กดเข้าไปก่อน
敵はその目で見極めなさい。
แล้วก็ให้เราไปที่แผนที่เดินทะเลนะครับ ก็คือเมนูแรกนี่แหละนะ แล้วก็มันจะมีแผนที่เนี่ยทั้งหมด3แผนที่ถูกไหมก็ แผนที่เริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่าต้องอัพเต็มอยู่แล้ว เพราะว่าทุกตัวละครได้ใช้นะครับ ต่อมาเป็นแผนที่เดินทะเลของทาชิงิ อันที่1นะ วิธีดูนะครับ ก็คือให้ดูว่าแผนที่เดินทะเลของตัวละครนั้นๆเนี่ยนะครับ มี skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์หรือเปล่า อย่างตัวอย่างของทาชิงิเนี่ยนะครับ ไม่มี นะ ไม่มี skill ที่เป็น รูปพระอาทิตย์นะครับ ทำไมเราต้องหารูปพระอาทิตย์ด้วย เพราะว่า skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ยเป็น skill ที่ พออัพแล้วเนี่ย จะ สามารถใช้กับตัวละครอื่นได้ด้วย นะครับ แต่อันนี้ไม่มีเนาะ อันนี้ไม่มีไหนลองไปดูแผนที่อันที่2สิมีไหม แต่ปกติแผนที่อันที่2ยังไม่เคยเจอนะ ส่วนใหญ่มันจะ อยู่ที่แผนที่อันแรกนี่แหละนะครับอย่างทาชิงิเนี่ย ไม่มี skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ ดังนั้น ถ้าเราไม่ได้อยากเล่นนะครับ เราก็ไม่ต้องอัพก็ได้ เราไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับ เอาไว้แบบไม่มีตัวจะอัพจริงๆอ่ะเราค่อยมาอัพให้เต็มก็ได้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างตัวที่ อาจจะจำเป็นต้องอัพนะครับ เรากดเข้ามาในด่านนะ ผมยกตัวอย่างตัวหนึ่งก็คือตัว อีวานคอฟนะครับ กดเข้าไป ฮีฮองฮีฮัง ไปดูแผนที่เดินทะเลของตัวอีวานคอฟนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูครับว่า มี skill ที่มี พระอาทิตย์หรือเปล่าเป็นรูปพระอาทิตย์หรือเปล่านะก็คือมีนะครับตอนนี้นี่เองนะ skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ยครับมันเป็นทักษะที่ ตัวละครทุกตัวนะครับสามารถเกือบทุกตัวแล้วกันสามารถเอาไปใส่ ได้ ก่อนที่จะเริ่มเล่นด่าน นะครับดังนั้นถ้าเราอัพ skill นี้ของอีวานคอฟนะครับตัวละครอื่นๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วย นะดังนั้น ก็ควรจะอัพเอาไว้ นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะครับเพียงแค่เราอัพมาถึง skill นี้ก็พอนะเดี๋ยวผมอัพเป็นตัวอย่างให้ดูนะ ผมไม่ได้อยากเล่นอีวานคอฟนะแต่ก็อัพไปก่อน ก็อัพไล่มาให้มันมาถึง skill ที่เป็นพระอาทิตย์นะครับ มาแล้ว นี่ผมก็อัพไปเลยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะได้ทักษะที่เป็นฮอร์โมนเดือดพล่านมานะครับตัวละครอื่นก็จะสามารถใช้ skill นี้ได้ด้วย นะเดี๋ยวพาไปดู ใส่ทักษะมันคือตรงนี้แหละมันคือช่องตรงนี้นะครับเมื่อกี้คือฮอร์โมนเดือดพล่านใช่ไหม ก็คือตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้ผมเพิ่งจะอัพมาเนาะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครอื่นเนาะ ว่ามันจะมี skill ฮอร์โมนเดือดพล่านขึ้นมาไหมนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปเล่น sabo แล้วกัน
行こう、自由な海へ。
แล้วก็มาดูทักษะนะครับ ฮอร์โมนเดือดพล่าน อันนี้นะครับ ก็คือตัวละครอื่นๆนะก็สามารถใช้ทักษะที่อัพมาจากอีวานคอฟได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ คำตอบว่า จำเป็นต้องอัพหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือ ตัวละครที่แผนที่เดินทะเลเนี่ยไม่ได้มี skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ไม่ได้มี skill ทักษะนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะ ถ้าไม่ได้อยากเล่นก็ไม่ต้องอัพ แต่ตัวละครที่มี skill ที่เป็นรูปพระอาทิตย์นะครับหรือ skill ที่เป็นทักษะ ถ้าเราไม่ได้อยากเล่นก็แนะนำว่าให้อัพมาจนถึง ได้ skill ทักษะ ก็พอ นะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ รอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย